ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ เอส เอ็ม อี Zone by ชุมทางอาชีพ รายการดีๆที่จะนำเสนอเรื่องราวของธุรกิจที่น่าสนใจ จากประสบการณ์โดยเจ้าของธุรกิจ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างเงินสร้างอาชีพ และในวันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับผลิตภัณฑ์เพื่อผิวขาวใส สวยฟรุ้งฟริ้งออร่าจับที่กำลังมาแรง และมียอดพรีวิวเป็นอันดับหนึ่ง ในชั่วโมงนี้ไม่มีใครไม่รู้จักแบรนด์ยูริ แบรนด์ที่เกิดจากความรักและความใส่ใจจากผู้หญิงตัวเล็กๆ ซึ่งเริ่มต้นธุรกิจด้วยเงิน สามหมื่น บาท ในเวลาไม่กี่ปีเธอติดอันดับเศรษฐีร้อยล้าน เธอทำได้อย่างไร ไปพบกับคุณยูริ นักธุรกิจสาวสวยแห่งเมืองลพบุรี เจ้าของผลิตภัณฑ์ยูริกันได้เลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะยูรินะคะ ตอนนี้ก็คือยูริเป็นเจ้าของแบรนด์สินค้าแบรนด์ยูริทั้งหมดนะคะ ถ้าให้เรียกกันที่แบบรู้จักเลยก็คือแบรนด์ยูรินะคะ แบรนด์ยูริก็คือสินค้าที่ทุกคนจะค่อนข้างที่จะรู้จักกันในนามของโซเชียลเน็ตเวิร์กแล้วก็ตลาดขายส่งทั่วไปก็คือทั่วประเทศ แล้วก็ตีตลาดทางฝั่ง เอ อี ซี ของประเทศเพื่อนบ้านของเรานะคะ ต่อไปก็จะมีแบรนด์ดีๆของคนไทยนะคะ ส่งออกไปยังประเทศเพื่อนบ้าน เป็นหน้าเป็นตาให้กับประเทศไทยนะคะ คือจริงๆต้องบอกก่อนว่าโดยพื้นฐานแล้วที่บ้านเนี้ยค่ะ ไม่ได้รวย พ่อแม่เลิกกันพ่อนะคะ พายูริมาอยู่กับย่า ก็คือเราก็จะถูกเลี้ยงดูโดยปู่กับย่า พอจบม หกปุ๊บ คือพ่อเสีย พ่อเสียครั้นี้เสร็จปุ๊บ อ้าวเราทำไงทีนี้ชีวิตเราไม่มีอะไรแล้ว เรามีแค่ปู่กับย่า พ่อจะถามว่าเราจะอยู่ได้ไหม ถ้าไม่มีพ่อ เราก็ต้องบอกว่าเราสามารถอยู่ได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าคือหนึ่งเลย เราต้องเป็นหัวหลักของครอบครัวในฐานะที่เราเป็นผู้หญิง พอพ่อเสียปุ๊บช่วงระยะเวลาที่กำลังเรียนอยู่ ก็คือกำลังอ่าช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของชีวิตอะค่ะ เราพอจบอ่าปีสี่เก้า พอปีสี่เก้าปุ๊บเราก็คืออ่าไปเป็นไกด์อยู่ช่วงประมาณสามเดือนนะคะ สามเดือนเสร็จปุ๊บก็คือลาออกมาช่วยงานแฟนที่วัสดุก่อสร้าง เสร็จแล้วปุ๊บพอข้างร้านเนี่ยค่ะ ข้างร้านที่ยูริเปิดอยู่ก็คือเป็นร้านเสริมความงามนะคะ เราเป็นแค่พนักงานธรรมดาคนหนึ่งปกติเลยนะคะ แต่ด้วยความที่ว่าเราเหมือนเป็นคนที่เราพยายามที่จะ active ตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงให้ชีวิตเราดีขึ้นนะคะ ให้ชีวิตเราดีขึ้นปุ๊บด้วยความพยายามของเราเราจะหมั่นศึกษาหาความรู้ในเรื่องความเสริมความงามมาตลอดอยู่แล้วด้วยความหนึ่งเลยคือเราเป็นคนดำเราไม่ใช่คนสวย เราไม่ใช่คนที่ดูดีมาตั้งแต่แรกอย่างเงี้ยค่ะ คือทุกคนจะรู้ว่าอะไรคือแรงบันดาลใจคำว่าอีดำตับเป็ดของยูริสมัยเด็ก อีดำอีดำอะไรอย่างงี้ อีดำตับเป็ดอะไรอย่างเงี้ย คือนี่คือเป็นจุดแรงบันดาลใจที่ทำว่าเฮ้ยผู้หญิงทุกคนต้องสวย คือคุณสามารถสวยได้แต่คุณจะสวยแบบไหนแค่นั้นเองนะคะ ก็คือพยายามศึกษาหาความรู้แล้วก็คือไต่เต้าขึ้นมาเรื่อยๆ แต่ด้วยความที่ไต่เต้าของเราในช่วงเวลาหนึ่งอย่างที่แจ้งไปนะคะ ทุกคนจะมีช่วงเวลาของเวลาพอมีเงินเยอะเหมือนคนไม่เคยมี ทุกคนก็จะใช้เงินใน ในสิ่งที่มันสุรุ่ยสุร่ายมากที่สุดในชีวิตยูริก็คือเป็นหนี้อยู่ประมาณ เก้าแสน บาท ของการที่เป็นอ่าความสวยความงามเนี่ยค่ะ ก็คืออย่างที่บอกคนเราพอมีเงินเหมือนคนไม่เคยมีค่ะ พอมีปุ๊บทุกคนก็ใช้ใช้ในที่นี้คือแต่มันไม่ใช่เงินเรา มันคือเป็นวงเงินของบัตรเครดิต ซึ่งณตอนนั้นคือยูริใช้บัตรเครดิตมาเป็นใส่เสื้อผ้าเป็น accessory เพื่อให้ตัวเองสวยงาม จริงๆแล้วมันเป็นวิธีที่ผิดนะคะ อันนี้คือบอกก่อนเลยว่ามันเป็นวิธีที่แบบว่ามันผิดเพราะว่านี่คือเป็นการที่สวยโดยคุณเป็นหนี้ อันนี้คือก็ไม่ได้แนะนำนะคะเสร็จแล้วปุ๊บจุดเบื้องอาจุดเริ่มต้นของการทำแบรนด์คือพอเป็นหนี้นะคะ พอเป็นหนี้ปั๊บขายรถที่มีอยู่รถคันแรกรู้สึกว่าจะเป็นยาริสนะคะ ก็คือขายได้ประมาณ สี่แสน ประมาณ สี่แสนห้าหมื่น รถยาริส แล้วก็เป็นกลุ่มพวกทองที่มีอยู่ที่ที่แบบที่เก็บมาตลอดเก็บหอมรอมริบคือทุกอย่างเก็บคือณตอนนั้นคือจุดนั้นคือโปะโปะหนี้ทั้งหมด อ่าถือว่ายูรินับอ่าเริ่มต้นที่ศูนย์กับอีกรอบหนึ่งจากคนที่มีรถอ่ามีหน้าที่การงาน แต่ว่าหน้าที่การงานคือเรายังประคองอยู่ คือเราสามารถแยกแยะได้ระหว่างจุดล้มเหลวของชีวิตกับอ่าจุดที่ทำงาน ทีนี้ถามว่ามาเป็นแบรนด์ยูริได้ยังไงนะคะ ก็คือแบรนด์ยูริเนี่ยเริ่มต้นเลย คือหนึ่งก็คือศึกษาก่อนนะคะ ก็คือยูริตอนแรกเป็นแม่ค้าขายส่งออนไลน์ทั่วไปออนไลน์ในที่นี้ก็คือตอนนี้คือทุกคนจะทราบว่าในธุรกิจออนไลน์เครือข่ายจะค่อนข้างที่จะเยอะมาก แต่มันก็จะมีคนที่ประสบความสำเร็จและไม่ประสบผลสำเร็จนะคะ ก็คืออย่างถามว่าตรงนี้ยูริมีเทคนิคอะไรยังไงก็เดี๋ยวจะมาบอกอีกทีนึงค่ะ ก็คืออย่างที่บอกเริ่มต้นนะคะ การทำแบรนด์ตอนแรกยูริไม่ได้ทำแบรนด์ตั้งแต่แรกเพราะณตอนนั้นคือยูริไม่มีอะไรเลยนะคะ เราก็เริ่มต้นมาจากการศึกษาการขายของในออนไลน์ก่อน เอาของสินค้าทุกอย่างรวมกันมาขายมาโพสโพสโพสขายโพสขายแต่ถามว่าเขาสนใจเราไหมเขาไม่ได้สนใจเราตั้งแต่แรกเพราะว่าเราคือใครชื่อร้านยูรินะคะใน Facebook คุณคือใครอ่ะคุณมาจากไหนและฉันสั่งของกับคุณไปฉันจะถูกโกงไหมอ่ะคุณจะส่งของให้ฉันจริงไหมการสร้างความน่าเชื่อถือใน Facebook เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะยากมากแล้วสิ่งสำคัญเลยนั่นคือคุณจะทำยังไงให้ลูกค้าจำชื่อคุณได้ติดปากอ่ะอันนี้คือเป็นสิ่งสำคัญมากๆอ่ะก็คือยูริคือขายออนไลน์มาก่อนพอขายออนไลน์เสร็จปั๊บเรามานั่งคิดแล้วว่าเฮ้ยจะทำยังไงเพื่อที่จะมาสร้างชีวิตใหม่ให้กับตัวเรานะคะก็คือเราก็มานั่งเริ่มคิดแล้วว่าเราจะเริ่มทำแบรนด์เป็นของตัวเองบ้างและถามว่าการทำแบรนด์ทำไมถึงทำทำเพราะว่าลองลองทำก่อนว่ามันจะไปรอดไหมเป็นความคิดแค่ลองแต่ว่าไปปรึกษาพี่คนหนึ่งซึ่งเราบอกเขาว่า อ่าพี่คะหนูจะทำแบรนด์คือเป็นพี่ที่สนิทและเราคิดว่าเขาจะช่วยเราได้นะคะคือคิดว่าช่วยเราขายสินค้าในออนไลน์ได้แต่ณวันนั้นคือเขาบอกเราบอกว่า ยูริก้าวกระโดดไปไหม นี่คือความฝันและนี่คือสปิริตแรงผลักดันว่าฉันจะทำอ่าในสิ่งที่พ่อไม่ได้ทำนี่คือสิ่งที่มาทำให้ยูริต้องยอมแพ้ไม่ได้ รายได้รายได้ต่อเดือนนะคะก็จะอยู่ที่ประมาณแปดหลักต่อเดือนโดยปกติอยู่แล้วอ่าตัวคนที่เป็นตัวแทนจำหน่ายเราน้องๆนะคะมีรถ มีรถขับแล้วก็มีบ้านซื้อให้พ่อกับแม่อ่าที่น้องมาเล่าให้ฟังอย่างเงี้ยค่ะอ่าก็คือสามล้านอย่างเงี้ยคือถามว่าเราภูมิใจไหมโหเราภูมิใจมากๆที่แบบทุกคนมีทุกคนจะถ่ายรูปมาพี่ยูริหนูมีวันนี้ได้เพราะพี่นะมันมีความรู้สึกว่าเฮ้ยโอเคอ่ะคือเราดีใจอ่ะก็คือณตอนนี้คือสินค้าของแบรนด์ยูรินะคะจะมีผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับตัวทั้งหมดนะคะตัวด้วยแล้วก็อาจจะมีหน้าก็คือกลุ่มพวกมะเขือเทศที่ทำให้อมชมพูเป็นคอนเซ็ปต์ที่ยูริคิดเองเพราะว่าด้วยความที่ยูริเป็นคนไม่ค่อยชอบทานมะเขือเทศแต่ต้องการมีผิวใสอมชมพูด้วยมะเขือเทศก็คือนั่นก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ทาหน้าแต่ว่าอย่างที่บอกหน้าเนี่ยหน้าคนเราไม่เหมือนกันส่วนในอนาคตยูริคิดว่าจะมีการอ่าแตกกิ่งก้านสาขาไปในเรื่องกลุ่มพวกเครื่องสำอางใน อ่าชนิดอื่นๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะและช่วงนี้ช่วงหลังๆอาจจะมีการหัดแต่งนงแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะมีกลุ่มพวกเมคอัพมาไหมหรืออะไรไหมเดี๋ยวลองติดตามดูในปีหน้านะคะอ่าติดตามได้ในทางโซเชียลเน็ตเวิร์กก็คือ Facebook นะคะก็คือยูริ Y U R I นะคะอาจจะพูดเร็วเกินไปนะคะสามารถโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง เก้า แปด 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 เก้า เจ็ด นะคะ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง เก้า แปด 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 เก้า เจ็ด ก็คือสายตรงที่ยูริได้เลยหรือว่าโทรมาได้ที่ call center นะคะก็คือ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เก้า ห้า สอง สาม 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 นะคะ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เก้า ห้า สอง สาม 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 ค่ะพบเจอกับยูริได้เลยนะคะบางคนอาจจะน้อยใจในชะตาชีวิตของตัวเองทุกคนจะมีเพราะฉะนั้นแล้วคือสิ่งที่ยูริอยากจะบอกว่าเพราะฉะนั้นตราบใดที่คุณยังมีเท้าครบสามสิบสองประการเพราะฉะนั้นทุกคนอย่าท้อขอให้ทุกคนมีความมุ่งมั่นให้ทุกคนมีความขยันให้ทุกคนมีความอดทนหรือว่าทนรับแรงต้านทานแรงเสียดสีของเศรษฐกิจของโลกหรือของคนรอบข้างนะคะคือทุกยูริอยากให้ทุกคนสู้นะคะสู้เพื่อสักวันหนึ่งทุกคนจะมีวันที่ดีเพราะว่าถ้าสมมติทุกคนไม่สู้ทุกคนก็จะไม่เห็นหนทางสว่างของชีวิตไม่ใช่เป็นเพราะว่ายูริประสบผลสำเร็จแต่ยูริก็เคยผ่านในจุดที่มันล้มเหลวของชีวิตมาแล้วเพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากให้กับคนที่แบบเป็นมนุษย์ด้วยกันหรือว่าเป็นคนไทยด้วยกันนะคะให้ทุกคนสู้แล้วก็ให้ทุกคนมองเป้าหมายในชีวิตว่าจะทำอะไรเพราะทุกคนจะไม่ประสบผลสำเร็จเลยถ้าทุกคนยังไม่ลงมือทำนะคะ